ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันไลฟ์สดแล้วก้างปลาติดคอ จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยอ้าวสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาหาร้านอาหารดังเลยนะคะ ที่เขาเชื่อลือกันว่าถ้าเราสั่งทุกเมนูในร้านอาหารเนี่ยจนหมดเราจะได้เมนูฟรีเนี่ยใครอย่ามาอยู่ตรงนี้หน่อยสิแจ็ค ฉันรู้แล้วนะ นี่นั่นแหละค่ะ อู้ เขาก็จะให้เมนูเราฟรีก็คือ ก้างปลาหมักดองมา 20 ปี อยากกินกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เนี่ยแจ็ค หันหลังหน่อยสิ ผู้ชมจะไม่เห็นฉัน โอเคโอเค เฮ้ย ทุกคนเราลืมตังค์แจ็คไปเอาตังค์ให้หน่อย ได้เลย วันนี้เราก็จะมาตะลุยกินไม่ใช่สิ เราก็จะมา กินอาหารที่ร้านอาหารดังเจ้านี้ ที่ จะมีของฟรีก็คือก้างปลาหมักดองมา 20 ปีทุกคน เดินถอยหลังหน่อย โอเคได้เลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปกินใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย แจ็คขับรถเองนะ เนี่ยจะให้ฉันถือกล้องทำไมล่ะ ไม่เอา เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้เห็นหน้าสวยๆของฉัน โห เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ได้บ้า โอเค ตรงไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เนี่ยจะให้ฉันเลี้ยวซ้ายทำไมล่ะเนี่ย อ้าว ก็ฉันจะปลอมตัวเป็นซิรินี่ เลี้ยวซ้ายฉันก็เข้าบริษัทเขาอะดิ โอเค เลี้ยว ท่านผู้ชมคะ เรามาถึงที่ร้านอาหารดังแล้วค่ะแทแดน ร้านอาหารนี้ค่ะ มาลงมาแจ็ค ถ่ายฉันด้วย โอเคท่านผู้ชม หันไปดูที่ร้านอาหารนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสั่งของกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาตะลุยกินเมนูทั้งหมดในร้านเลยนะคะ พอเรากินทั้งหมดแล้วเราก็จะได้เมนูฟรีก็คือก้างปลาหมักดอง 20 ปี ที่เราได้พูดไปต้นคลิปหรือต้นไลฟ์นั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยังไง แทแดน โอเคเมนูสุดท้ายของเราแล้ว อยากกินจังเลยอ่ะ ขอกินอันนี้หน่อยได้ไหม ไม่ได้ นี่ เมนูก้างปลาที่ผู้ชมรอคอยรอ เดี๋ยวเรามากินกันเลย โอ้ยฉันอยากกินบ้างนะ นี่ อย่าบ่นไปเลยนะแจ็ค ถ่ายฉันหน่อย ถ่ายดีๆ ไม่เห็นฉันโอเค ถ่ายมุมนั้นนั่นแหละ เราก็จะมากินเมนูนี้เลยนะคะก้างปลาหมักดอง <coughs> อร่อยมากเลยค่ะ <coughs> โอ้โห สุดยอดเลย Amazing Reaction <coughs> เอ้ย กะ เนี่ย เป็นไร เนี่ย อร่อยเกินไปใช่ปะล่ะ ฉันขอกินด้วย <coughs> ก้างปลาติดคอฉัน เนี่ย ไม่ต้องมาโกหก <coughs> โอเค ต้องใช้วิธีเดียวล้วงคอ <coughs> โอ้ย ก้างปลาออกจากคอฉันแหละ โอเค ท่านผู้ชมคะ หลังจากที่ก้างปลาติดคอเราก็ได้ออกรสชาติก็ยังมีเค็มๆนิดๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะแปลกไปหน่อยแต่ก็ เป็นมื้อสุดท้ายค่ะ ถ้าเราเอาออกช้าหน่อย อาจเป็นมื้อสุดท้ายในชีวิตเรา ก็ได้นะคะ ไปก่อนค่ะ นี่จบไลฟ์แล้วฉันขอไม่ต้องกิน อ้าว กลับบ้านกัน ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย